สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะคะ เหมือนก็จะเป็นการปั๊มเหรียญแลก skin นะคะ ก็คือจะมีเครื่องผลิตเหรียญอะไรอย่างนี้มาให้นะทุกคน เป็นกิจกรรมที่แบบไม่เคยมา อันนี้คือมารอบแรกนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้มารีวิวกิจกรรมกันดีกว่านะคะ แล้วมาดูวิธีเล่นนะว่าเล่นกันยังไงนะคะ กิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวานะคะจนถึงวันที่ 1 เดือนหน้าเลยเหรอ เอ้ย จะถึงวันที่ 31 เดือนมีนานะคะ ก็คือ เอ้ย เดือนมกราก็คือ 13 ถึงสิ้นเดือนมกรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะคะ ว่าหน้าตากิจกรรมเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นนะคะ วิธีเล่นก็คือขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ จะมีผลิตเหรียญแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาแลกของรางวัลนะคะ ก็คือง่ายๆนะคะทุกคน แต่กิจกรรมนี้ดีนะ เพราะว่า skin ไหนมีเขาก็ขึ้นบอกนะคะว่ามีแล้ว แต่มี skin limited ส้มนะคะ มี ultimate มี skin นี้ นี่แล้วก็ legend นะคะ epic มี heroic แล้วก็ฮีโร่แบบนี้นะคะทุกคน มา เจาะลึกวิธีเล่นนะคะต่อเริ่มแรกก็คือ จะผลิตโทเค็นนะคะ เป็นเวลาโทเค็นจะเพิ่มขึ้นเป็นเวลา 14 วันนะคะ สามารถ ใช้คูปองเพื่อเริ่มผลิตครั้งแรกฟรีนะคะ rate ผลิตโทเค็นจะสูงขึ้นหากใช้คูปองมากขึ้น หากเลือก rate ผลิตต่ำกว่าหรือเท่ากับ rate เดิม rate ผลิตจะไม่เปลี่ยนแปลงและเวลาผลิตที่เหลือก็จะไม่ถูก reset หากเลือก rate ผลิตสูงกว่า rate เดิม rate ผลิตจะเปลี่ยนเป็น rate ที่สูงขึ้นและเวลาในผลิตที่เหลือก็จะ เริ่มงงละ <laughs> เริ่มงงนะคะ ก็คือ กดรับโบนัสโทเค็นเมื่อกดผลิตยกเว้นผลิตฟรี โอเคทุกคนช่างมันไม่ต้องอ่านนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีผลิตโทเค็นเราก็อ่านมาคร่าวๆแล้วทุกคน skin limited ส้มจะถูก refresh ใหม่ทุกๆ14วันก็กิจกรรมมันนานนะคะมันก็เลยแบบว่า อันเนี้ยแบบว่ายังไงพูดว่ายังไงดีอะ แบบ มันก็เลยแบบมีโทเค็นให้ฟรีเยอะนะคะก็คือ โทเค็นเฉลี่ย ได้รับทันทีนะคะผู้ผลิตจะได้ผลผลิตจากโทเค็นก็คือสมมุติว่าเรามีอยู่250ปอนด์เราก็ได้356อ่ะ แล้ว300แล้วถ้าสมมุติว่าคนยาว skin ultimate ก็คือต้องใช้ประมาณ 1,000 เหรียญ1,000 เหรียญนะคะ1,010 เหรียญมัน ultimate เหมือนกันแต่ซานต้าใช้เยอะกว่าเตียวเซียนนะ เดี๋ยวลองกดผลิตไปนะคะเราสามารถ กดฟรีได้1ครั้งนะอ๋อผลิตโทเค็นเขาก็จะเป็นนี้ ก็คือจะเป็น คูณ250เหรียญนะคะต่อวันแล้วก็บวก5ถึง15ต่อวันเดี๋ยวเราลองกดผลิตฟรีไปก่อนนะคะกด ยืนยัน กดยืนยันไป ยินดีด้วยนะคะคุณได้รับรางวัล5เหรียญ ก็คือยิ่งถ้าเราใส่คูปองไปในเครื่องผลิตเยอะเนี่ยทุกคนเหรียญเรานะคะมันก็จะผลิตเยอะอ่ะ ตอนนี้เราได้มา8เหรียญนะคะกดรับไป เย่ยืนยันได้มา8เหรียญนะคะทุกคน แล้วรวมเมื่อกี้ได้มาฟรีอีก5อ่ะตอนนี้8เหรียญแรกยังแลกอะไรไม่ได้นะคะเราสามารถกดผลิตฟรีได้อีกไหม กดผลิตคือผลิตไม่ได้แล้วต้องใช้คูปองนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้10คูปอง กดยืนยันไป คุณแน่ใจที่จะใช้10คูปองเพื่อรับ10โทเค็น และผลิต0ถึง3ต่อวันกดยืนยันไปนะคะ กดยืนยันไป อันนี้ก็คือเหลือเวลาผลิตอีก13วันนะคะ ก็คือสมมุติว่า ถ้าเราได้ใช่ปะ คือ10เหรียญเนี่ยมันได้ประมาณกี่อันวะลืมแล้วเนี่ย กดรับโบนัสเย่กดยืนยันไปนะคะก็คือเนี่ยทุกคนเราจะอธิบายนะ วิธีเล่นนะคะสมมุติว่าเราจ่ายไป10คูปองใช่ไหมแล้ว10คูปองแล้วมันจะผลิตเหรียญเนี่ยมาอีก0ถึง3ชิ้นต่อวันอ่ะ งงไหมไม่งง0ถึง3ชิ้นต่อวันนะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะได้โบนัสไปก่อนนะคะครั้งแรกที่เราซื้อก็คือ10เหรียญแล้วก็ อีก14วันเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าระบบเกมเนี่ยมันจะสุ่มมาให้ได้กี่เหรียญนะคะแต่สูงสุดคือ3เหรียญแล้วก็ต่ำสุดคือ1เหรียญยิ่งถ้าเรานะคะใช้ เหรียญเยอะใช้คูปองลงเหรียญไปเยอะนะคะทุกคนก็อย่างเช่นอันนี้สมมุติว่าเราซื้อไป250คูปองอะเหรียญที่เราจะได้รับครั้งแรกที่เราซื้อนะคะก็จะได้ไป250คูปองนะคะแล้วก็เหรียญที่ เราเนี่ยจะได้รับต่อวันนะคะซึ่งเหรียญที่รับต่อวันเนี่ยมันก็จะมาจาก ตู้นะตู้ที่แบบเขาให้สุ่มนะคะ ตู้ที่เครื่องผลิตนะก็คือเหรียญที่ได้รับต่อวันนะคะก็คือขั้นต่ำ5สูงสุด15ระยะเวลากิจกรรมนะคะประมาณตีไปก่อนนะ40วันอะลองเอา40วันคูณ ลองเอา40วันคูณ5นะคะทุกคน40คูณ5ก็คือจะเป็นขั้นต่ำของเหรียญที่เราจ่ายไป250เหรียญนะคะเราก็จะได้ทั้งหมดมา200เหรียญนะแล้วก็มาบวกกับ250เหรียญที่เราซื้อครั้งแรกนะคะก็จะมีทั้งหมด450เหรียญนะสมมุติว่าคนที่เขาไม่รีบนะคะทุกคนอะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า450เหรียญเนี่ยสามารถแลกเป็นอะไรได้บ้าง ก็ สิ่งที่จะแลกได้นะคะก็จะเป็น skin ระดับ Legend ส้มนะคะ น่าจะเป็น Heroic ก็แลกได้แล้วก็ Epic ก็แลกได้นะ แต่สำหรับ Ultimate นะคะเราคิดว่า ต้องอันนี้นะแบบว่า ต้องจ่ายเยอะนิดนึงเพราะว่าถ้าคนจ่าย680เนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ได้ skin ระดับ Ultimate นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดูนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิตเหรียญนะคะมันก็กำลังจะผลิตเหรียญให้เรานะคะเพราะว่าเมื่อกี้จ่ายไปเนี่ยมันก็จะขึ้นนี่นะคะว่า0ถึง3ต่อวันอันนี้มันก็จะบอกเวลาผลิตมาให้นะคะเป็นกิจกรรมที่แบบ ไม่ต้องลงทุนเล่นอะไรอะทุกคนแค่แบบมาซื้อเหรียญทิ้งไว้แล้วก็ให้เครื่องมันผลิตพอมันผลิตออกมาแล้วใช่ปะมันก็จะได้เป็นเอาเหรียญเนี่ยไปแลก skin นะคะก็จะปลดล็อกโบนัสในอีก13วันประมาณนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าจะซื้อเปลี่ยนก็ลองซื้อเปลี่ยนนะ มาสมมุติว่าเราจะเอา skin Ultimate นะแล้วก็ใช้ทั้งหมด 1,200 เหรียญนะคะมาดูกันว่าต้องซื้อแพ็คยังไงนะคะ มา สมมุติว่าเราจะซื้อแพ็ค680 คูปองนะคะสิ่งที่เราจะได้เลยนะคะก็คือ680 เหรียญมาก่อนเนาะ680 เหรียญอ่ะแล้วก็ขั้นต่ำก็คือนี่15นะคะทุกคนขั้นต่ำคือ15เราจะตีเป็นขั้นต่ำไปก่อนนะคะเพราะว่า RV เนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนนะสมมุติว่า เอา15คูณกับ40นะคะเราก็จะได้ทั้งหมด600เหรียญนะบวกกับ680เหรียญที่เราได้มาอยู่แล้วนะคะก็จะได้ไปทั้งหมด 1,280 เหรียญนะคะทุกคน แต่ยิ่งแพ็คแพงเนี่ยมันก็จะผลิตเหรียญให้เราเยอะนะ แล้วมันก็สามารถเอาไปแลกเป็น skin ultimate ได้นะคะ นั่นก็คือตัวซานต้ากับเตี่ยวเซียนนั่นเองนะคะทุกคน บอกเลยนะว่ากิจกรรมเนี้ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้งงนะ แต่ skin จริงราคาจริงๆแล้วอ่ะก็คือพอๆกับกิจกรรมอื่นที่ลดราคาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอดูกันว่าไอเหรียญเนี่ยมันเรียกว่าอะไรผลิตโทเค็นอ่ะการแลกโทเค็น ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะไม่งงกันเนาะเดี๋ยวเราอธิบายชัดๆอีกรอบนะคะ ซึ่งผลิตเหรียญเนี่ยก็คือ เหรียญที่สมมติว่าเราซื้อ 90 คูปองแล้วกัน เราก็จะได้มาก่อนนะคะ 90 คูปองแล้ว ระยะเวลาผลิตนะคะก็จะมี 14 วัน สมมุติว่าขั้นต่ำเราได้ 2 เหรียญต่อวันนะคะ ก็คือมี 14 วันอะ ก็จะได้ไปทั้งหมด 28 เหรียญ ก็รวมกับ 90 อ่ะ 90 บวก 28 นะคะทุกคนอ่ะ 90 บวก 28 อ่ะ ก็จะได้ 110 เหรียญอ่ะ ต่อ 14 วัน สมมุติว่าถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คแพงเนี่ย เหรียญโทเค็นเนี่ยเราก็จะยิ่งได้เยอะนะคะทุกคน และเราก็สามารถเอามาแลกเป็นระดับ skin ultimate ได้เนี่ย เวลามันก็จะขึ้นนี่นะ เหลือเวลาผลิตอีกเท่านี้แล้วก็ 0-3 ต่อวัน ถ้ายิ่งซื้อเยอะก็มีสิทธิ์ได้เหรียญเยอะนะคะทุกคน แต่กิจกรรมนี้นะคะบอกเลยว่าก็ มันจะทำให้เรางงนะ แต่ใครที่แบบไม่อยากเล่นอันเนี้ยก็เก็บไว้เล่นกิจกรรมอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็น่าจะมาเรื่อยๆแหละทุกคนสำหรับ กิจกรรม skin นะคะ ultimate ยังไงก็มาให้สุ่มเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ skin ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะสำหรับไอกิจกรรมปั๊มโทเค็นแลก skin นะคะ มันก็เหมือนเราจ่ายตังค์ซื้อ skin อะทุกคนแค่แบบต้องรอเวลากิจกรรมอื่นก็คือ ไม่ต้องรอปั๊มเหรียญไม่ต้องรอปั๊มอะไรนะ ก็คือแบบ เล่นแล้วก็คือได้เลยได้เล่นเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับ กิจกรรมปั๊มโทเค็นแลกสกิน RoV นะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนใครติดปัญหาอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะเม้นตอบนะ